ให้แฟนนะครับผมเจปิมลองทายมูลค่า skin ใน Free Fire นี่คือ skin อัพเวลทั้งหมดที่พี่มี คอนเทนต์นี้นะครับผมแฟนใครไม่เล่นเกมอย่าพาทำนะเดี๋ยวจะได้ทะเลาะกันนะครับน้องๆเริ่มเลยดีกว่าว่ะวันเนี้ยเราจะมาพูดถึงแค่ปืนอัพขั้นเธออยากดูกระบอกไหนชี้มา
นี่นี่เลเวลหก
เลเวลหกใช่ปะจากคลิปก่อนพี่ได้จัดกิจกรรมไปนะครับยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับพี่ได้เติมไปให้แล้วนะห้าร้อยเพชรถ้าใครอยากให้พี่มาจัดกิจกรรมอีกกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กดติดตามด้วย นี่อันนี้จะเป็นลูกซองควงก็ถือว่าค่อนข้างจะดังอันนี้คือหน้าตาเวลหนึ่งอะเป็นไงพอเวลเจ็ดสวยปะ
สวย
มาปะแบบนี้ใครเขาจะเติมเวลหนึ่งกันเขาก็ต้องเลื่อนขั้นเป็นเวลเจ็ดตอนนี้ของพี่เป็นเลเวลหกกระบอกนี้นะครับพี่ใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ สี่พัน กว่าบาท
โอ้โห เธอแอบเติมหมอไม่บอกเขาเลย
พูดถึงนี้ดีกว่าครับผมนี่คือปืนอัพปืนแรกเนี่ย
เติมไปสี่พันตอนไหน
โอ้มันนานแล้วน้องพี่เติมนานแล้วห้าปีที่แล้วนะพี่เติมอ่ะ
skin ปืนอัพกระบอกแรกที่มีใน Free Fire นะคืออันนี้คือกระบอกแรกใช่อันนี้คือเลเวลหนึ่งเขาเรียกว่า
นี่ปืนเหรอ
เอ เค มังกรฟ้าดาโก้กระบอกนี้ก็ตกอยู่ประมาณ ห้าพัน
ซื้อตอนไหน
ห้าปีที่แล้วเหมือนกันคือพี่ภูมิใจนำเสนอมากครับถ้าเราได้เลเวลเจ็ดอะน้องเราจะได้ท่าทางพิเศษของแต่ละกระบอกมาท่าเต้นในเกมอะนี่
ไหนโชว์ดิ
อย่างอันเมื่อกี้คือกระบอกแรกนี่ครับ เป็นไงจะเป็นท่าเนี้ยโอ้ต้องเอาไปแอคเลยครับผมเติมมาขนาดนี้เดี๋ยวให้น้องฟิล์มลองทายแล้วกันว่าในเนี้ยกระบอกไหนแพงที่สุดคิดว่าไหน
สีสีแดงเวลแปดก่อน
มาและนี่คือ skin อัพที่แพงที่สุดคือกระบอกเนี้ยพี่เติมเองทุกบาททุกสตางค์ทุกเงินเก็บเลยนะ skin เนี้ยใช้ สามหมื่น เพชร skin อื่นๆอ่ะใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร
กี่บาทไทยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะลองให้คนดูทายกันมาแล้วกันพี่จำไม่ได้แต่พี่มีคลิปในช่องอยู่นะลองไปหาดูกันได้นะครับตอนที่พี่จัดลูกซองเนี่ยตอนมันมาครั้งแรกเลยนะอุ้ยขอแอคหน่อยนะครับตอนเนี้ยใครที่มีซองแมงป่องนะครับก็ถือว่าเป็นของแรนะนี่ฮะคือพี่บอกไว้หน่อยนะว่าพี่เห็นแบบคนดังหลายๆคนอยากให้กลับมานะครับซึ่งยังไม่กลับมาเลยนะ ใครที่ไม่มีก็รอต่อไปนะครับตั้งแต่พี่ได้มาพี่เอาไปเล่นแค่หนึ่งร้อยสิบหกคิว ถือว่าน้อยมากนะมา และวันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มันเทียบเคียงเลเวลเจ็ดนะครับก็ได้กลับมาคอลเลกชันหน้าหนาวนะคุณดูคือวันเนี้ยเขาเลยจะมาจัดเซตนี้เธอ
โอเค
ก็ถือว่าแพงพอๆกับประมาณเลเวลเจ็ดเลยนะสาเหตุที่มันแพงนะครับนี่ มาครับมันจะอยู่ตรง Hyper Book เว้ยคุณดูคือพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเพราะว่าพี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับอันนี้มันเป็นระบบใหม่อ่ะนี่นะครับนี่เป็นไงมันจะต้องปลดล็อกขั้นเนี่ยเห็นปะขั้นสองจะได้อันนี้สามได้กระเป๋าสี่ได้ ice wall เลเวลห้าได้คาตานะ เลเวลหกเนี่ยพี่อยากได้มากเลยสไนอ่ะคือดูไม่ออกนะว่าเป็น skin อะไรถ้าใครไม่เล่นน่ะ และที่พี่อยากได้นะครับเลเวลเจ็ดได้ท่าทางแปดก็ได้มาเหมือนกันเป็นสกายวิงปะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะหมดกี่เพชรเดี๋ยวเป้าหมายพี่วันนี้นะพี่จะเอานะครับหนึ่งท่านี้ใช้โทเค็นสามร้อยห้าสิบห้าในการแลกอันนี้ก็คือถ้าเราแบบสุ่มไม่ได้นะมันก็จะได้โทเค็นทุกครั้งอ่ะเราก็เอาโทเค็นมาแลกก็คือถ้าเราเกลือนั่นแหละ
เยอะมาก
สไนสามร้อยสิบห้าสกายวิงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเจ๊ลองทายมาดิ
แปดพัน
ถ้าพี่ใช้เพชรน้อยกว่า แปดพัน พี่จะเลี้ยงแซลมอนน้องเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าถ้าพี่หมดแค่ สามพัน เพชรน้องฟิล์มไม่ได้เลี้ยงเหมือนเดิม ไปสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรแรกมาดูเลยดีกว่าว่ามันจะออกตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่าวะ ได้มาสิบเอ็ดโทเค็นนะครับอ๋อมันก็พอๆกับกล่องซูมไม่เกลือไม่เกลือดูดิ ได้ท่านี้ได้ไม้เบสมาด้วย ชิวๆไปก่อน เนี่ยกำลังจะหนึ่งพันเพชรเนี่ย
ทุกคน
จัดไปตอนนี้ประมาณ หนึ่งพัน นิดๆเราสามารถปลดล็อกขั้นไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับนี่ถ้าเราไม่เอาโทเค็นไปแลกนะครับเราสามารถปลดล็อกเอาโทเค็นที่เรามีมาปลดล็อกสมุดตรงนี้ได้เลยทุกคนเนี่ย มันจะไม่ออกเลยเหรอวะมันออกแต่โทเค็นเหรอวะ
สามพันต้องสามพันขึ้น
ท่าทางมันจะไม่ออกเลยเหรอวะ กำลังจะสองพันละ ท่าทางมันจะไม่มาเลยเหรอ
คือ
เฮ้ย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 นี่ไงสองพันเพชรพี่สไนมาแล้ว เราสามารถเลื่อนขั้นได้เนี่ยเห็นปะพี่ก็มาเลื่อนขั้นเนี่ย
ก็ทำไม
เห็นปะก็ปลดล็อกนี่ได้กระเป๋า ขั้นต่อไปใช้หกสิบโทเค็นเนี่ยเห็นปะ โทเค็นที่เราสุ่มมันก็จะลดไปด้วยแต่ไอวอ อันนี้ใช้เก้าสิบห้า ได้คาตนะมาเป็นไง เป็นไงและท่านี้ <laughs> พี่ว่าไม่ถึง สามพัน เพชรว่ะ จัดกันต่อจัดกันต่อ จัดกันต่อนะครับวัยรุ่น อุ้ยเกิน สามพัน เพชรว่ะ เกิน สามพัน เกิน สามพัน อยู่ โอ้โหก็คือมันไม่ออกเลยเหรอวะ จี เอ็ม ตอนนี้เรามีสองร้อยโทเค็นนะครับ สามารถได้ท่านี้มาแล้วนะครับท่านี้ ว้าวพี่ ว้าวพี่ผมได้แล้วพี่ ว้ายสกายวิ่งรับได้เลยเหรอ โอ้ยพี่ หมุนเพื่อรับรางวัลมันสุ่มนี่ว่า อ๋อมันสุ่มมันสุ่ม นี่ไง พบว่าพี่ นี่เหรอว่าของที่มันแบบแร่ๆเหมือนพวกปืนอัพเวลเจ็ดอะไรเงี้ยคนดูพี่ใช้ไปทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรก็ถือว่าคุ้มเลยนะพี่ว่าพี่คุ้มนี่ครับแล้วเราก็จะได้สกายวิงมาด้วยน้องนี่ครับผม โอ้ยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เราไปแบบล่าตู้หน้ากันเนาะส่วนวันนี้น้องปิมได้กินแซลมอนใช่ไหม
พี่ได้กินแซลมอนด้วยวันนี้น่ารักมาก